มีคนอยากรู้ว่าลอดช่องผัดกะเพรารสชาติจะเป็นยังไงหน้าตามจะออกมาแบบไหนมาพิสูจน์กันว่ามันจะกินได้หรือไม่ได้ ขั้นตอนแรกนะคะเราจะปรุงน้ำปรุงผัดของกะเพราก่อนเพราะว่าถ้าเราใส่ลอดช่องไปแล้วเนี่ยเราค่อยมาปรุงผัดทีหลังเนี่ยมันจะเละๆ Madame Tuang ก็ใส่น้ำมันหอยของ Madame Tuang นะดูว่ามันจะช่วยได้ไหมน้ำมันหอยเล็กน้อย เท่านี้น้ำปลาค่ะ เล็กน้อย มีพริกไทย มีน้ำตาลซอสปรุงรสลงไปช่วยอีกเล็กน้อย น้ำ ตอนนี้เครื่องปรุงพร้อมไปลงกระทะเลยดีกว่าน้ำมันลงไปเล็กน้อยเทียมตำกับพริกตำนะคะ ค่ะผัดให้หอมก่อน เราจะใส่น้ำปรุงของเราลงไปแครอทเพื่อสีสวย แล้วก็เพื่อเพิ่ม texture กรุบกรอบ หลังจากนั้นเราจะใส่ลอดช่องลงไป ใส่น้ำลงไปอีกเล็กน้อย เราคนแบบเบามือนะ เพราะว่าเดี๋ยว จะเละ ใส่พริกเพื่อความสวยงาม เสร็จแล้วใส่กะเพราเลยค่ะ กะเพราลอดช่องของเรา เป็นไง ดูหน้าตามันก็ดูดีนะสวยงามใช้ได้เลยอะว่าคลุกนานไม่ได้ดูเหมือนจะเละ ประมาณนี้ โอเคมาเทเลย กระเพรา ลอดช่อง ดูสีมันสวยดีนะมาชิมกันค่ะลอดช่องผัดกะเพราว่าเป็นอย่างไรแต่หน้าตามันสวยนะเราลองดูแล้วกันว่ากินได้หรือไม่ได้นี่ผัดเองยังไม่ค่อยมั่นใจเองนะเนี่ยงานนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในลอดช่องเขาจะใส่ตัวน้ำปูนใสซึ่งจะเป็นกลิ่นเฉพาะคิดออกไหมกลิ่นลอดช่องกลิ่นขนมเปียกปูนเนี่ยเขาจะมีน้ำปูนใสเนาะกินเปล่าๆก่อน อืมมันก็ไม่ได้แย่นะ มันก็แบบลื่นๆ smooth smooth กลืนง่าย อืมเราแบบว่าเอาข้าวใส่ไปด้วย อืม อืมอร่อยอยู่นะกินได้แต่ว่าจะให้มันเหมือนแบบกะเพราเนื้อสัตว์อ่ะมันคงความอร่อยเทียบไม่ได้เอาจริงเนี่ยมันก็คล้ายๆกับเรากินขนมจีนอ่ะเนาะแล้วก็ไปคลุกผัดกับซอสกะเพราอ่ะ ขนมจีนก็ทำจากแป้งข้าวเจ้าใช่ไหมในลอดช่องก็แป้งข้าวเจ้าเหมือนกันแต่ว่าลอดช่องเขาจะมีแป้งมัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ผสมผสานลงไปลอดช่องมันจะมีความแบบนิ่มๆมากกว่าขนมจีนซึ่งแบบเส้นมันก็จะแข็งแล้วก็อยู่ทรงมากกว่าสำหรับไอ้แป้งมันสำหรับลอดช่องเนี้ยเขาก็เป็นแป้งแล้วก็ผสมคลุกกับซอสก็พอพอใช้ได้เอาต้องว่าพอใช้ได้ ถ้าสมมุติว่าใครมีลอดช่องแบบเก็บอยู่ในตู้เย็นน่ะแล้วก็จะเอามาผัดเลยมาดามว่าต้องเอาไปเวฟให้มันคลายตัวเล็กน้อยไม่งั้นเนี่ยมันก็จะแบบ texture มันอารมณ์ประมาณแบบแข็งๆเหมือน กินไอติมกะทิสดไอติมรวมมิตรอะที่มันมีลอดช่องอยู่ในนั้นอะ มันก็จะกระด้างกระด้างมันก็อาจจะไม่อร่อยเท่ากับเส้นมันลื่นๆลองไปทำดูอธิบายยากหรือว่าใครอยากกินแบบลอดช่องน้ำกะทิก็จัดไปค่ะ แต่จริงๆมันก็ลอดช่องมันควรจะเหมาะกับพวกน้ำแข็งมากกว่านะลอดช่องเวลาเขากดให้มันลอดช่องอ่ะเขาจะใส่ในน้ำเย็นถ้า เอามาทำใส่ผัดมันก็โอกาสที่มันจะเละมันจะเยอะกว่าแต่ขนมจีนอ่ะเขากดส่วนผสมมันดิบๆเหมือนกับการต้มอีกทีหนึ่งแต่อันเนี้ยมันเป็นการกวนไปก่อน คนละแบบ อืม แบบใส่กะทิคือ มี texture ของลอดช่องมากกว่า แล้วก็มันเข้ากับการเป็นของหวานมากกว่าค่ะ ลอดช่องผัดกะเพราก็มีด้วยประการฉะนี้แค่นี้แหละอยากลองก็ทำได้นะคะแต่ว่าถ้าอร่อยก็คือลอดช่องแบบดั้งเดิมอยากลองก็ลองทำแต่มาดามว่าอย่าหาทำเลย
อย่าหาทำเลย